สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับช่องตีนะครับ เดี๋ยววันนี้จะมาสอนเรื่องการทำเอเจนต์หาเงิน 10,000 บาทใน 1 อาทิตย์นะครับ เคสนี้ผมเคยสอนลูกศิษย์นะครับ เขาเคยไปทำได้จริงๆแล้วนะฮะวันนี้ผมจะมาแชร์ประสบการณ์นะฮะว่าในช่วงวิกฤตโควิดเนี่ยจะหาเงินง่ายๆเนี่ยคือยังไงนะครับด้วยนะฮะวิธีหัวข้อวันนี้นะวิธีหาเงิน 10,000 บาทภายใน 1 อาทิตย์นะครับจากอสังหานะครับเนาะลองสังเกตอสังหารอบตัวเรานะบ้านเช่าที่ดินอย่างเงี้ยนะถ้าใครมีบ้านเช่านะครับมีคอนโดเนี่ยนะก็สามารถที่จะไปขอเป็นเอเจนต์ได้นะครับแล้วก็มาทำการตลาด นะครับเนาะพอทำการตลาดปุ๊บเสร็จเนี่ย เราเจอลูกค้านัดเข้ามาอย่างเงี้ยเราก็พามาคุยเนาะถ้าเจอบ้านเจออะไรเงี้ยถ้าสามารถปิดให้เขาได้เนี่ยเราก็จะได้ค่าคอมอยู่ที่หนึ่งวันนี้ผมจะมายกตัวอย่างเนาะ เอาไปตะเวนนะฮะไป survey ก่อนเนาะโอเค survey รอบหมู่บ้านนะครับหมู่บ้านของเพื่อนน่ะของเพื่อนๆน่ะตรงไหนนะหมู่บ้านใกล้บริเวณใกล้เคียง1กิโล2กิโลอาจจะมีหมู่บ้านโครงการนี้โครงการเก่าไม่เก่าใหม่อย่างเงี้ยนะเราก็ไป survey ได้นะครับเนาะพอเราเจอปุ๊บมันก็จะมีป้ายนะครับ เจอป้ายติดของทาง owner เจ้าของเนี่ยเขาก็จะติดไว้เนาะ081อย่างเงี้ย อะไรก็ว่าไปเราก็จะเขียนว่าให้เช่าเนาะเราก็โทรเข้าไป ปุ๊บเสร็จบอกว่าพอดีเรามีลูกค้าอยู่ต้องการให้หาบ้านโซนนี้ไม่ทราบรับเอเจนต์ไหมครับเนาะส่วนมากเนี่ยถ้าเราพูดลักษณะแบบนี้ทางเจ้าของเขาเนี่ยจะ say yes หมดนะครับเขาบอกรับค่าอย่างเงี้ยเนาะพอเสร็จเราก็บอกเขาว่าผมขอเบอร์ แล้วก็รูปภาพรายละเอียดบ้านเนี่ยเพื่อส่งให้ลูกค้าดูหน่อยนะครับเงี้ยเขาก็จะส่งมาให้เนาะเราได้มาปุ๊บเสร็จเนี่ยเรา survey นะ survey หลายๆรอบหลายๆที่นะฮะเราอาจจะได้มาคอนโดอาจจะได้มาบ้านอย่างเงี้ยเนาะสมมติได้มา3ทรัพย์แล้วกันเนาะเราก็มาทำการตลาดนะครับ ทำไมต้องใน Marketplace ลงโพสต์ในกลุ่มไม่ได้เหรออะไรอย่างเงี้ยเนาะที่ผมแนะนำเนี่ย ส่วนมากลูกค้าต่างชาติหรือลูกค้าคนไทยส่วนมากจะมาใน Marketplace นะครับในกลุ่มโพสต์ได้ไหมก็โพสต์ได้นะครับแต่ส่วนมากในกลุ่มก็มีแต่เอเจนต์ครับผมก็เลยไม่ค่อยแนะนำนะแต่ก็โพสต์ได้ครับโพสต์เพื่อจะมี owner บางคนเนี่ยเขาจะฝากทรัพย์กับเรา เนาะแต่ว่าวันนี้โอเคผมไม่โฟกัสวันนี้ผมโฟกัสแค่ Marketplace เนาะมีลูกค้าเนี่ย ติดต่อเข้ามา ถ้าเขาสนใจดูรูปปุ๊บเสร็จนัดเจอดูบ้านลูกค้าถูกใจโอเค say yes ก็ทำการวางจองนะครับแล้วเซ็นสัญญาพอเซ็นสัญญาปุ๊บเสร็จเนี่ย ส่วนมากเนี่ยมันจะได้อยู่เงื่อนไขของ standard ทั่วไปเลยนะประกัน2เดือนนะครับ ประกัน2เดือนเนาะล่วงหน้า1เดือน ก็คือ3เดือนแล้วแหละเข้าอยู่อ่ะพอวันที่ลูกค้าเขาจ่ายเงินแล้วก็วางประกันเนี่ยทางเจ้าของเขาจะให้เงินเรามา1เดือนเป็นค่าคอมมิชชั่นนะครับ บ้าน 10,000 บาทนะครับเราก็จะได้ค่าคอมมิชชั่น 10,000 บาทนะครับถ้าสัญญา1ปีนะถ้าสัญญา6เดือนเนี่ยก็เราก็จะได้ 5,000 นะครับเนาะอย่างที่1ปี เนาะอันนี้คือ6เดือนเราก็ได้ 5,000 นะครับ ถ้าบ้าน 20,000 เราก็ได้ 20,000 เลยเห็นไหมฮะง่ายๆผมอันนี้มาแชร์ประสบการณ์นะฮะ เพราะมีนักเรียนผมทำได้แล้วจริงๆนะฮะจากเคสนี้รู้สึกว่าเขาทำไป3วันเป็นอาชีพเสริมนะตอนแรกเขาก็ทำขนมทำอะไรขายแล้วคราวนี้ มันตลาดมันโดนปิดอย่างเงี้ยเขาก็เลยมาติดตาม แล้วก็ใช้สูตรนี้ผมไปใช้เนี่ยเขาก็ได้เงินหมื่นจริงๆเนาะแล้วทุกวันนี้เขาก็ยังทำอาชีพนี้อยู่นะฮะยังไงถ้าได้ความรู้ตรงนี้ดีๆก็อย่าลืมฝากกดแชร์กดไลค์ให้ด้วยนะฮะแล้วก็เดี๋ยวยังไงเนี่ยคลิปหน้ายังไงเนี่ยผมจะมาแชร์เทคนิคนี้ดีๆอีกนะครับโอเคครับวันนี้ไปก่อนนะครับสวัสดีครับ